สวัสดีจ้า พี่น้องมาไหว้พระกับยายสมเด้อจ้าเด้อ ยายสมสิมาขอพรนำหลวงปู่เนาะ มาเด้อจ้า มาขอพรกับยายสมเนาะ ขอไปนำกันเด้อจ้าพี่น้อง ไป ยายสมสิพาออกไปข้างล่าง
แล้วพี่นางก็ถ่ายรูป เอาพี่นางก็บ่เห็นเจ้า
<laughs> ป้าพี่น้องไป ย่าง ยายสมสิพาย่างเลาะเบิ่งวัดเนาะพี่น้องเนาะ แดดเดี๋ยวนี้กำลัง แดดกำลัง บ่แดดปานใดจ้ะพี่น้อง เบิ่ง ยายสมเข้ามาในวัดนี่ ยายสมก็บ่ทันได้อยากกลับไปบ้านเลยพี่น้อง เพราะว่ามันมาในวัดมันเย็นสบายดีจ้ะ เบิ่งบรรยากาศในวัดนำกันเนาะพี่น้อง ขอพรเพิ่นกับยายสมเด้อจ้า เพื่อนๆ พี่ๆ ทุกๆ คนละจ้า พามาทำบุญในวัดจ้าพี่น้อง ขอพรไปนำยายสมจ้า อันนี้โบสถ์เก่าตั้งแต่ยายสมน้อยๆ อยู่พี่น้องนี่ ยายสมสิให้เบิ่งโบสถ์เก่า อันที่ยายสมพาไปไหว้พระบ่หั้น โบสถ์เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่จ้ะ นี่โบสถ์นี่ ตั้งแต่ยายสมเป็นเด็กน้อยนี่ อันนี้โบสถ์เก่าเพิ่นพี่น้อง ยายสมสิให้เบิ่งจ้ะ นี่ เข้ามาในวัดนี่มันสิเย็นเด้พี่น้อง เย็นสบายใจ อิหยังกะซ่างบ่สู้เข้ามาในวัดเนาะพี่น้องเนาะ คันยายสมเข้ามาในวัดเนี่ย ยายสมบ่ทันได้อยากกลับบ้านนี่พี่น้อง ยายสม สถานที่ท่องเที่ยวเด้อจ้านี่ ที่ยายสมถ่ายอยู่นี่จ้า งามบ่พี่น้อง อุ้ย ยายสมว่าสิมา ยายสมเห็นอันนี้ ยายสมย้าน สวยงามมากจ้าพี่น้อง อุ้ย <laughs> โอ้ย ตายละ หน่วยอีหยังนี่พี่น้อง
เออ ไหน เอานอนนี่เด้อ
หน่วยอีหยังบุพี่น้อง ยายสมก็ของก็เคยเห็นนี่ล่ะจ้า อยู่ในวัดนี่ ต้นมันสิมีไอ้ บ่มีหนามนี่พี่น้อง แต่มันมีหน่วยมันเต็มอยู่พี่น้องนี่ บ่รู้ว่ากินได้บ่ บ่ได้ละมั้ง ยายสมว่า อยู่ในแกดำจ้า คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้เด้อจ้า คลิปหน้า มาคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะจ้า